ไปตามหากุญแจเด้อพี่น้อง <laughs> จะบูฮูทางไป งมเท้าไป มากับแม่ลูกอ่อน เป็นคนขับรถ
ไปไปไปแหวะทางใดพูดจักแต่แหวะไปฮอดพูดหาฮอดหน้าเขาเขาพูดเขาบ่ฮู้จักทางสิไปเลย
เออ
พอไปแล้วทางนั้น เป็นแรกเขาบ่ฮู้จักเขาก็ไปแต่ ไปหน้าเขาเวลาเด็กเขาฮอดทางออกจากเด้ แดดก็แดดนะ
แดดกระแดดแห้งแห้ง อ๋อสักขอแต่นี้วะ
แม่ ได้ของเลยแหละ แม่เขานี่ไปขวามห้องนั่นมองความห้องนั่นไม่คิดว่าคงจะทางไป
เออ ไปเลย พากันมาทำอะไร อันนี้ห้องยังวะ
ห้องหัวยี่ล่ะ
อ๋อ อุ้ยดอกไม้สวย ตัดดอกไม้กันปะ อ๋อ เห็นดอกไม้งาม โอ้ยเลยกระปู คืออันวะ บ้านที่มาผู้เดียวแฮมเป็นตาญาติเนาะ
อืม
เอาบ่เคยมาเด้ บูป่าผ่าดง ป้าผม
เนี่ยบทนั้นเนี่ยได้เห็นเห็ดบวกว่าสั้น
อาจารย์ มาหาเห็ดปวกนำ
ไปทางนี้นะวะ ไปทางไหน
ไหนอะเห็นหอยโหลดวะ มันมีหอยโหลด ทุกคนเบิ่งไปนำกันเด้อทุกคน พากันงมเท้ามา มาทางเก่า <laughs> อะไร เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิไปถามเขาเจ้าบางไห้นะ เขาขี่ไปขี่มามาทางเก่า <laughs> บ่แม่นอันอยู่ในเครือเขาหลงแล้วบ่เจ้าพากันโค้งผู้มาทางเก่าอีก เออ มาทางเก่าเสยเดี๋ยวจะไปถามมึงเขาเจ้ากันไหม เห็นเขาเจ้าเมื่อกี้แวบๆ ขอถามแน่ เดี๋ยวเบ้า ได้ใช่หน้าเอเตียงนะ
เปียก
แม่น
นะ ทางที่นี่ไปน่ะแต่พวกนี่
ไปเส้นทางเส้นนี้
อ่า
แล้วก็ขึ้นไปพุ่นเลยบ่
เออน่าจะพวกกันลงหน้าใครติ๊ก
มันไปตามหนทางเลยบ่
เออ
โอ้ <laughs> สู้เขาขี่รถโค้งหุ่นจังกลับลงมาคือเก่า
เฮ้หนทางที่ใช้น่าจะพวกนี่
โอ้ขอบใจเด้อ <laughs> ไปตามหนทางเรื่อยๆนี่หนทางนี่
ถ้ามีสบาย
เออ
ทำไมไม่รู้ไม่ทางไปเลย
แล้วก็ย่าวไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีหนทางไปเราอ่ะ
ไปนี่นะ
เออ แล้วก็ไปหน้าตะไม่ก็จะมีหน้าตะพวงแล้วก็หน้า กูได้เด็กก่อน
นี่นี่
เออ
ไปทางนี้
อืม
แล้วมาแหวลงมาผู้เป็นทางแหว
เห็นเป้าหมายแล้วเห็นเทียงนาล่ะ อุ้ยมีโขกพร้อมมีแนวตำโขกพร้อมตำเข่าพร้อม
ตั้งข่าว
อันนี้เทียงนาผู้ใดสั่น คือบักบัว เขาลงเกี่ยวเขาไปแล้ว เจอแล้วไปค้าสู้เฮาเมื่อกะเมื่อทางเก่าได้เนาะ
เมื่อทางเก่าแล้ว เมื่อทาง
ที่จริงนะค่ะแม่นอันนั้นน่ะมาทางนี้ก็ได้แต่ว่าต้องย่างมา แต่ลืมมาแล้วพี่น้องทำไมนี่นะเพราะว่าเฮาบ่เคยมาโดนแหละเนาะ จำบ่ได้ ตะกี้เป็นป่าเป็นหยัง
เขาไปเกี่ยวใช่ไหม
ผู้ให้นาค่ะ
ไม่ได้มาไปหรอ
จะมีรอย
มันแรงมันแรงมาก
นะ สบายดี ยังลูกสาวบ่คือถิ่มแม่มาอยู่พี่บ่ ฮะ ลอย สบายดีด้วย
กินแล้วโม่นะลูก
สบายดี
เลยกินแล้วโม่นะ
กินแล้ว
อ่ะสบายดีเนี่ยลูก
สบายดีวะลุง
ป่าลุง
แจ้เพื่อนให้เลย
ฮ้อน
เสียบรวดแล้วว่า
บ่มีไฟฟ้าบ่
ไม่ได้เสียบรวด
บ่ได้เสียบอีร้อยมันจับได้ป่ะนี่ ถ้าแม่นั้นน่ะอีร้อยก็คือสิแบบเซ็กกระลองน่องเลย
เฮ้ย
ตอนนี้เขาเจ้ายังเกี่ยวเขาอยู่เกี่ยวเขายังบ่แล้วเด้อทุกคน เขาต้องมันซุกทีหลัง
ใช่นี่ อ่ะ ไปทางนี้บ่ ไปบ้านเดี๋ยวทางนี้ยัง
สบายดี
ไปทางนั้นลงทางให้อ้อมกับคืน
พากันลงทางอ้อมไปอ้อมมามาจะหมองเก่า
นี่ ขึ้นชนะ
ไปใช้เรียกมาตามบนเรื่องคือ
ขึ้นชนะอันนั้นเด้
นี่ไป
กูก็ยังไปถามเขากูมากับวีลอยไฟลอยลงทางว่ะ
ขึ้นชนะ
ลงทางเลยไปหอพุ่นแล้วก็โง่ลงมาเห็นท่านน่ะโง่ไปเห็นไปเคียง
เพื่อล่างเนี่ย กี่ร้อยน้ำปะนางบ่อืม
เนี่ยไปถามในเสียงเขาเอกกันแล้วไฟเขาไปในเสียงเอกแล้วแหละเอกทางไปทางแล้วอ่ะ
ไม่อยากเมื่อนะแม่เฮา
เอ้า
อืม
อายุมันแม่เฮาเพิ่นน่ะ
เมื่อกับเมื่อ
โอ้โห เร่งมง
เออเบิดหลัง
สวัสดีพี่น้อง
หน้าหน้าเขาอันหน้าเขาอันเจ้านางบ่มุงนี่ยังผู้ฮอดผู้เนาะ ยังบ่ทันละเกี่ยวเลยบ่
ยัง
ยัง
มาเด้อผู้ใดยังมาเจ้านางบ่ว่าใจว่าละสามร้อยเป็นบ่เจ้านาง เจ้านางคิดแล้วคิดดี
อันเข่ากับเข่าก้อยไปสิได้ออกมาตัดเอาว่ะ
มามาหน้าเฮามาหน้าเฮาพี่น้าหน้าเฮากับมาตะละแล้ว
เออ
อ่ามื้อละ กินน้ำอยู่น้ำนอนน้ำว่าซาด
บ่โจแต่งเลย
กินน้ำอยู่น้ำนอนน้ำเลยเด้อ
กินอยู่นอนน้
กินอยู่นอนนำ
อยู่นอนน้ำเหรอ
สงสัยหับสมัครผู้สาวอย่างเดียวเด้อบ่โจนี่ สาวแก่แม่ไม้ทางใดกับบติบ่โจวะ
มาโลด
ได้เบิด
มาเกี่ยวข่าวโลด
ำกินอยู่นอนน้ำบ่เกี่ยวขาแล้วไปโลดบ่
ของเฮากับมาตะละแล้วเพื่อน
เกี่ยวขาแล้วเมื่อโลดบ่
อืม หักเข่าก้อยแล้วเนาะ
เขาก้อย
ข่าวก็
เขาก้อยบ่แหละ
น้ำน้ำน้ำเขาเมื่อแล้วเขา
มิตรเวียก
ก็เลยมาซอยเพิ่น
อืม
กินอยู่นอนน้ำ
กินอยู่นอนน้ำเหรอ
ฮะ
ยังไปป่า
ยังไปป่า
ไปหาหนูหาหนูแล้วแล้วเราใส่ยังไหวก็ต้องบอกจากบ้านเรา ไปหา
ไม่ใช่นะ
โอ้ย
มาได้ยังเบิดนี่
เออยังจะหน้า
แม่นหมด
แม่นไปเลย
คนแล้วนี่นั่น
แม่นหมดตัวยัง
ใช่ค่ะทิ้งมันเอามาเกี่ยไม่ใช่ค่ะ
อืม
ผู้ใดเกี่ยวทั้งหลุมผู้แล้วละหาใหญ่ แค่นั้น ยังจะหน้าให้น้อยนี่
บ่ได้ใส่เขาแรกภาษา
อืม
อืม
จะแล้วแล้ว
จะแล้วมาแล้ว
เจ้าขาจะปัน พระเจ้าก็ยังแต่หน้าหน้าทุ่งบ้านบอก ยังอยู่
เออ
พระเจ้าเกี่ยวทุ่งนี้ก่อนไหม อืมอืม
เออ
ยังเกี่ยว
วันละสองพันกีบนะกินน้ำอยู่น้ำนอนน้ำน่ะ
ผู้ใดจะมาหาบ่าวโจมาเด้อ กินน้ำอยู่น้ำนอนน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้บ่าวโจกินน้ำอีก
โจ้ออกมาซอยเจ้านางนี่นะ
เกิดมาแล้วของเฮา
หน้าทั้งพังหวยเพิ่นว่าบัดนี้
อืม
อืม
ตอนแรกตัวนางวางสัญญาแหละ
เออ
มือนี้มันบ่มันไม่ใช่ว่า
แพงเขาหลาย
กูบอกป้ามันมันอยากอยู่กูหักบอกป้า ไอ้องค์น้ำบ่าวโจ้ ห้องมึงบ่ทันได้มาบัดนี้มึงมาแล้วมันเมื่อน้ำ
ยี่ร้อยมาแล้วก็อยากเมื่อ
ไอ้เด้อไม่ใช่ดูรูปมันนั่งดิ
เอ้า
เอ้ยร้อยเมื่อถามมันใหญ่อยู่คุณเด้อ ไปเอาเด้อมาอันช้างนี่ร้อยนะเอาเมื่อหลินขึ้นคล้ายแตงโมน่ะ
แล้วคนเรื่องเงินเด้อขายแตงโม
มาเมื่อบ่เฮาบัดนี้
เขาบอกเอา
มาขึ้นก็ไว้ชมเสร็จจบ นั่นเลย
ไปไปเมื่อไป
ไปเมื่อก่อน
ไปต้องมังหุ่งมังเฮ้ยแค่ต้องสั่งเอา
ตอนนี้เขาเจ้าเกี่ยวเขาไปจนเฮาก็เดินทางต่อ
มาเอาหลาน
เออ
เอาน้ำเอาหลาน
มันนำมันนำอะไรมันนำกุญแจพากันลงทางกลับไปโงมาอยู่หม่องเก่า
เลื่อนบ่ได้
อืม
ไม่ใช่เทียงเขาหน่อยเลย เทียงเขา
เสียงเอสุ ร้อยถาทอเมียวแน่ ถาทอเมียวแน่ ทอเมียวน้ำเกาะตีน
สวัสดีเบ้าดู
อ้าวสวัสดีอีกแล้ว
โจ้ก็ลงคือกันชนะ
โจก็ลงบ่ได้ลงแต่ซุมเฮาเด้อ
รถก็เก่าแล้วแหละ เดี๋ยวสิติดได้
เออ
แล้วติดมันก็อยากเกาะ
อืม กลับบ้าน เอิ้นเอาควันนี่ร้อยเด้อ
เอ้ยมาเด้อ ขอแม่ไม่คือกันเลย มาลอยอยู่แถวป่าแถวดง มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านมาแล้วมาอยู่เฮือนเตยแล้วมาแล้วมาแล้วลอยเนาะ
อ้าว
เลยมาลง
มีหนักกัน คุณนะ คุณนะ
ต้นไม้ผูกว่า
คนนำคนนำทาง
เห็นเออนี่บ่นี่บ่ เดี๋ยวเรียกไปทางพี่ไป ยังอยู่
เขาเจ้าให้กองเขา ก็มีห้องน้ำอีกเนาะนี่
โอ้ย
อันนี้นะพอได้เนาะเขาเจ้าคือมีห้องนอนห้องน้ำน้ำเนาะ ไปสู้บ่
น้ำ
ใช่หมากเล็บแมวไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่หมากเล็บแมว
ให้เด็กแมวคือข้าวค่ะ
<laughs> หมากเล็บแมวกินตอนมันสุก แมนบ่อยลอย
แม่ค่ะ
แมนค่ะ <laughs> โอ้ย ป้ากลับบ้านลูก let's go let's go เมื่อกี้นี่พี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งว่าพากันมาเฮ็ดหยังเนาะ พากันมาถ่ายในต้นอันนี้งามงาม <laughs> นี่นี่ งามแท้งามว่า